สำหรับคนที่ติดปัญหาไม่มีเตาอบแต่อยากทำขนมนะคะ วันนี้เชฟมด The Best Bakery สอนสร้างธุรกิจขนมจะมาแนะนำตัวนี้เลยค่ะ เครื่องทำwaffle
เราสามารถเอาแป้งครัวซองหรือแป้งเดนิสนะคะ ที่ขึ้นแล้วไปใส่เครื่องทำwaffleได้เลยค่ะ
ระยะเวลาก็ประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ หรือถ้าใครชอบทานขนมปังก็สามารถเลือกเนื้อขนมปังที่เพื่อนๆชื่นชอบนะคะ แล้วก็มาใส่เครื่องทำwaffleได้เช่นกัน หรือแม้กระทั่งนะคะ ขนมบราวนี่สุดฮิตค่ะ ใครที่ชอบทานขนมบราวนี่แต่ไม่มีเตาอบนะ สามารถนำมาใส่เครื่องทำwaffleได้เลย เอาไปทานคู่กับไอศครีมนะ หรือวิปปิ้งครีม อร่อยสุดฟินไปเลยค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะที่ใครชอบเป็นเนื้อเค้กนะ เราเลือกเนื้อ sponge cake มาทำเป็น waffle roll แบบนี้ก็ได้ค่ะ นำไปอบในเครื่องทำwaffleแล้วก็นำออกมาทาไส้ครีม หรือบางคนนะคะชอบเนื้อชิฟฟ่อนก็เป็นเนื้อชิฟฟ่อนก็ได้ค่ะ มาทำแบบนี้อร่อยเหมือนกันเลย เอามาทำเป็นแซนด์วิชก็ได้นะคะ สวยไปอีกแบบนึง ส่วนใครที่ชื่นชอบทานคุกกี้นะคะ เมนู soft cookie เนี่ยมาใส่เครื่องทำwaffleเนี่ยอร่อยที่สุดเลยค่ะ ส่วนเค้กนะคะเราก็ทำได้เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นเค้กแครอทนะคะ ทำบนเครื่องทำwaffleหรือใครจะเอาเค้กกล้วยหอมมาใส่แบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ สามารถมาทำเป็นอาหารเช้าก็ได้นะคะ ใส่มันฝรั่งหรือชีสลงไปแล้วก็ผสมกับแป้งเล็กน้อย ใส่เครื่องทำwaffleก็อร่อยเช่นกันค่ะ
ทำขนมด้วยเครื่องทำwaffleอาจจะต้องมีการปรับไฟให้เหมาะสมด้วยนะคะ